สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว DBL XL Plus นะคะ ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สี่ประตูตัวนี้ยกสูงเลยนะคะ เราจะแต่งกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะตามมาด้วยที่เออกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ แล้วก็จะตามมาที่ครอบไฟหน้านะคะครอบครอบคิ้วซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ มีหมุดนะคะ เราจะเป็น Hankook นะคะราคาลูกค้าลูกค้า request มาอยากได้ตัวเป็นตัวยาง Hankook นะคะ แล้วก็จะครอบกระจกมองข้างนะคะ ตามด้วยสติกเกอร์สาดโคลนเรนเจอร์นะคะ เพิ่มคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคาเพื่อความออฟโรดของเรานะคะ แล้วก็ครอบเบ้ามือจับกับครอบที่เอ่อเบ้ารองมือจับนะคะ ตามมาด้วย roll bar เหล็ก Outlander นะคะ เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถยิ่งดูดุดันมากขึ้นนะคะ ลูกค้า ค่ะ มาถึงตัวท้ายนะคะ ลูกค้าอยากได้อยาก request อยากได้นะคะ เป็นเอ่อกันชนเหล็กค่ะ พร้อมหมุดนะคะ ห่วงตัวลากนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นดาบท้ายเรนเจอร์ค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะได้รถแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สไตล์ออฟโรดของแนวฟอร์ดนะคะ อยากได้แบบนี้ยกสายโทรหาน้องตาลได้เลยนะคะ หรือว่ากดตามลิงก์ไลน์ที่แจ้งไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ เออเดี๋ยวกัน จบละ